สบายดีพี่น้อง นี่ก็แม่หมอนต้มไส้หมูเด้อ ต้มไส้หมูให้มัน แม่หมอนต้มสุกได้ ต้มแล้วก็สิปิ้งเนาะ ต้มให้สุกคักแน่ แล้วก็สิปิ้ง ใส่มะขามเปียก ใส่หัวไชไค ใบมะกรูด เพื่อบ่ให้มันคาวเนาะ เดี๋ยวนี้นะ เกลือ ใส่เกลือ เพราะคันเฮาเอือบ เฮาจั่งสิใส่แป้งนัวว่าซั่นซะ ต้มให้สุกแล้วจั่งปิ้งเนาะ มันจั่งแซ่บ นี่ก็สิปิ้งหมากไหหลังเด้อ ปิ้งหมากไหหลัง ปิ้งม้าม เอือบเรียบร้อย เกลือ แป้งนัว น้ำตาล แม่หมอนเอือบนี่ สิปิ้ง สิลองหม้อกระทะใหม่ได้มื้อนี้ มื้อนี้ก็สิมาเคี่ยนหน่อไม้ให้ท้าวเบิ้นเด้อ นางอ้นเพิ่นเฮ็ดบ่แล้วพี่น้องเอ้ย เมือเลย เคี่ยนหน่อไม้ให้อ้ายบ่แล้วซ้ำ พาตาเมฆเมือเลย แม่หมอนเฮ็ดต่อ ท้าวเบิ้นเพิ่นสิซุบ เคี่ยนให้เพิ่น เพิ่นสิเฮ็ดเองเพิ่น เคี่ยนต่อ นางอ้นเพิ่นเฮ็ดบ่แล้ว เมือเลย เบิ้นเพิ่นสิซุบ เพิ่นอยากกินซุบหน่อไม้ เอาหน่อไม้นากรนี่แหละเผา เอามาให้แม่เคี่ยนให้ ซุบหน่อไม้ก็แซ่บนะ อูน้ำยานาง ต้มมันจืดแล้วก็มาปั้นออก ปั้นออกแล้วก็อูน้ำยานาง ใส่ใบมะกรูด หัวสิงไคเด้อ ซุบหน่อไม้นะ ต้มอุใส่กันกับใบมะกรูด หัวสิงไคว่าซั่นซะ น้ำปลาแดก เกลือ แป้งนัว มันจั่งหอม น้ำบกแล้วเราก็มาซุบ ผู้ใดมักในงาก็ใส่ในงา ผู้ใดมักข้าวคั่วก็ใส่ข้าวคั่ว แต่แม่หมอนนั่นบ่มักในงาเด้ มักใส่ข้าวคั่ว ผักแป้นแม่หมอนก็บ่มักซุบหน่อไม้นี่ คือเพิ่นว่าผักแป้นบ่ใบหูเสือ เพิ่นว่ากินกับซุบหน่อไม้ แม่หมอนบ่มัก บ่มักใส่ผักแป้น ใส่ผักหอมรวมก็แซ่บ หอมรวม หอมเปรย์ ต้นหอม ซุบหน่อไม้นะ มันหอม บางคนแบบใส่ข้าวเบือ ซุปหน่อไม้ก็ใส่ข้าวเบือ เห็นเขาเจ้าซุปขายนะ เขาใส่ข้าวเบือ แม่หมอนบ่มักเด้ ข้าวเบือน้ำยานางเฮ็ดไอ้แหละอยู่ว่าซั่นหั้นนะ เฮ็ดแล้วๆ หั้นนะ แม่หมอนบ่มักเลยนะ มักใส่ข้าวคั่ว อุมันแห้งข้างในแล้วก็อุน้ำแห้งเนาะ พอน้ำน้อยหนึ่งหั้นนะ มาซุปบัดนี้ บ่ เขาผัดอุใส่กับอันน้ำยานางข้าวเบือ จำข้าวเบือใส่ เขาผัดเฮ็ดแนวนั้น เห็นเขาเฮ็ดขายนะ มันบ่มักได้สูตรนะ บ่มัก ซุปหน่อไม้ใส่ข้าวเบือ ซุปหน่อไม้ก็ใส่ข้าวคั่วเนาะ ใส่ในงา ก็มักไปนั่นมันแซ่บ แดดแท้หมดฝนแล้วบ่ หมดฝนซะ อยากตกเถาะ ให้ดินแห้งแล้งเลย มันว่าก็จะเผาถ่าน ถ่านก็เบิดเลย อยู่ในเฮือนนี่ก็บ่ได้ยากได้ขายถ่านนะ เขาฮู้ว่าเฮาขายถืกนะ เขาก็มาเอาแต่ได้นี่แหละ ถ่านนะ บ่อนอื่นเขาขายสอบ 30,000 กีบ แต่ 60 บาท เฮือนแม่มอนเขาขาย 40 บาทเนาะ 20,000 มาเอากับเฮือน เขาไปส่งนะ 25 นี่พวกเขาซื้อดอกซื้อดังในบ้านเขาก็มาเอาเทื่อละสองสามสอบ เอาเทื่อ 10 สอบ ก็หมดไป บ่ได้ยาก ที่จะบ่ขวัดถ่านนะ ขวัดขายง่าย ว่าซั่นซะ ไปส่งแถวตลาด ฮ้านเฟอฮ้านหยัง เขาก็ 25,000 เขาสั่งเขาก็ไปส่ง ส่งแถวบ้านเนี่ยก็ 25,000 บ้านตัวเองเนี่ยก็ ว่าซั่นซะ ค่าส่งเนาะ มันมาเอาเอง 20,000 ขายง่ายๆ เด้อ ผู้ใดสนใจ เดี๋ยวนี้ยังถ่าน 20 กว่าสอบ นางอ้นเพิ่นก็อยากได้ 20 สอบเลยนะ ถ้าเผาตัวนี้ก่อน เผาแล้วก็ให้เพิ่นขายให้นางอ้นน้อยอ้นใหญ่ ซั่นซะ ลูกหลานอุดหนุนซื้อซอยนางมวยนางน้อย ถ่านแม่มอนดังคักได้มันกล้า มันบ่แตก ถ่านมันดังเฮือง นึ่งข้าวคาวเดียวนึงก็สุกเลย บ่ได้เฮิง นึ่งข้าวก็ได้ ถ่านมันกล้า โอ้ย แม่มอนปิ้งนะ ปิ้งไส้ไปเบิ่งก่อน ไปพริกปิ้งใส่หมู ต้มมันสุกแล้วก็ปิ้ง แม่หมอนบ่มักปิ้งดิบๆ เด้ เฮาต้มมันสุก เฮาจะมาเอือปิ้ง จั่งแซ่บ มันหอม หน่อไม้อันก็ฮะ ซอยก็ส่ำสิกินซุปนี่ก็ได้ บักหลายๆ หนึ่ง ท้าวเบิ้นเพิ่นมักกินในนี่เด้อเพิ่น กินซุปหน่อไม้ ป่นกะปู ป่นจิหล่อ เพิ่นมักนะ กินแนวนั้น อาหารบ้านเฮานี่มันแซ่บเนาะ ว่าซั่นซะ เฮือนแม่หมอนบ่ได้ยากเด้ หน่อไม้บ่ได้ซื้อเด้อ สิ่งที่บ่ได้ซื้อเด้อ ได้มาเฮือนแม่หมอนนี่เด้อ หน่อไม้บ่ได้ซื้อกิน กล้วยก็บ่ได้ซื้อ ใบตองใบไต้ก็บ่ได้ซื้อเนาะ ปลาก็บ่ได้ซื้อ เลี้ยงกิน <laughs> หมากนาวนี่ก็บ่ได้ซื้อเลยเดี๋ยวนี้นะ กินในกกหมากนาวก็ได้ แนวบ่ได้ซื้อว่าซั่นซะ ชีวิตพอเพียง เฮาเฮ็ดได้ก็เฮ็ด บ่ตกแล้งนี่ก็ท้าวเบิ้นเพิ่นก็สิปลูกผัก นี่ก็ถ่านดังก็บ่ได้ซื้อแล้ว ถ่านดังนี่ก็เฮ็ดเอง เผาเอง ถ่านดังก็ได้ บ่ได้ซื้อ ว่าซั่น โอ้ย ไปซื้อเขาสอบ 30 พัน ซื้อเขามาดังนะ แต่เขาบ่ได้เฮ็ดถ่านนะ แม่หมอนซื้อเทื่อละ 50 สอบได้ พอดีให้กุ้มหน้าฝนเลยว่าซั่นซะ บ่ได้ขาด ปีละ 50 สอบ พอดีวิดหน้าฝน ซื้อไว้หน้าแล้ง หน้าฝนประทานแพงเลย แบบนั้น เดี๋ยวนี้สบาย บ่ได้ซื้อถ่านเลย ท้าวเบิ้นเราเผาถ่านนะคะแน่ เฮาก็ได้ดังแน่ ก็ได้ขายแน่ ว่าซั่นซะเนาะ ชีวิตพอเพียง คนเฮาเฮ็ดเอาแนวใดพอมันผ่อนบรรเทาเงินในถุงเฮาแหน่นะ มันกะสบายไปแนวหนึ่ง มีลูกชายก็สบายไปแนวหนึ่ง ลมกันกับหมู่ได้เทิงเฮือนน่ะดังๆ หมู่หลิ้นนำ ท้าวเบิ้นลางคนเว้าดังอีโลกโกกจากเด้อ บ่แม่นว่าสิมีพิษมีภัยหยังบ่ เว้าดัง ครอบครัวแม่หมอนนี่เว้าดัง เว้าบ่ได้มีตำต้วย ว่าซั่นซะ คือแม่หมอนนี่ก็เว้าบ่มีตำต้วย <laughs> แต่บ่ได้ผิดไผ บ่ได้ผิดบ้านผิดเมือง เฮาถือมานิสัยเฮาแบบนี้นะ เฮาก็เว้าแบบนี้เนาะ บ่ได้ถือ เว้าอยู่ในเฮือนในซานเฮา ถ้าเฮาออกไปแบบสถานการณ์แบบหนึ่ง เฮาก็ปรับโตไปแนวหนึ่งอีกเนาะ บ่แม่นว่า โอ้ย ไปคบผู้ดีเพิ่นก็เว้าแบบกะโลกโกกยากคือแนวนี้ก็บ่ได้ บ่เป็นคือแบบนี้ได้ อันนี้เฮาเว้าได้นะ เฉพาะเฮือนเฮาว่าซั่นซะ เว้าได้คนในเฮือนเฮาเนาะ คันไปข้างนอก เว้ากับผู้ใหญ่เพิ่น หมู่คู่แขกคนก็แนวหนึ่งอีกได้ <laughs> มารยาทดีอยู่ แม่หมอนก็ได้ ท้าวเบิ้นก็มารยาทดีคือกัน ถ้าเราเว้ากับผู้ใหญ่นี่ โอ้ย แบบคนเชื่อถือเลยเด้อ ท้าวเบิ้นนี่เด้อ คันเราเว้ากับผู้ใหญ่นี่ เราสิฮู้เบิดนั่นอันนี้ เห็นว่าเราเป็นแนวนั้นก็ได้ บ่แม่นว่าไปบ่อนใดก็สิเว้าคือแนวนี้ มันบ่แม่นใด อันนี้เฮาเว้าได้แต่เฉพาะคนในครอบครัวเฮา อีโลกโกกจากนะ เว้าใส่กันนะ ฮ้องใส่กันกากกากนะ ครอบครัวแม่หมอนนะ มันเป็นแบบนี้ เอื้อยน้องลูกหลานมาก็เว้าใส่กันกากกาก ดัง ว่าซั่นซะ มันเป็นอย่างนั้น แต่ว่าไปบ่อนอื่นบ่ ออกงานออกการบ่ ออกสังคมนั่นนี่ โอ้ย มันก็แนวหนึ่งอีกได้ ปรับโตสภาพแนวหนึ่งอีกได้เนาะ คนเฮา บ่แม่นว่าสิเป็นแบบนี้ มันบ่แม่น โอ้ย เว้าแบบนี้ นิสัยแบบนี้ บ่เป็นหน้าคบ บ่เป็นตาเว้านำดอก เว้าเป็นตาซัง มันบ่แม่นแนวนั้น อันนี้เฮาเว้าได้แต่อยู่ในเฮือนเฮา นำครอบครัวเฮา ลูกเต้าลูกหลานเฮาเนาะ หมู่เพื่อนเฮาเว้าได้ เพราะว่าเฮาเคยในนี้ ถ้าเฮาออกบ่อนอื่นบ่ วงเขารวมบ่ มีรวม มีชุมนุมบ่ นั่นนี่ งานเลี้ยงงานหยังบ่ เข้าไปนั่นมันก็สิแต่งโตดี แล้วก็เว้าแบบสุภาพเรียบร้อย ก็เป็นผู้ใหญ่อีกใด คนก็นับหน้าถือตาเฮาได้ คือแม่หมอนไปไสนี่ โอ้ย พอเขาว่า สบายดีเอื้อย แล้วได สบายดีป้า แล้วได แม่หมอนหั่นได ไปงานเลี้ยงงานแต่งงานหยังบ่นะ ก็สิเป็นแบบนั้น เขาสินับถือเฮาว่าซั่นซะ แม่หมอนคนบ่แม่นว่าสิมักว่า ไปเมากินเหล้ากินเบียร์บ่ บ่ ไปงานเลี้ยงกินข้าวปุ้นบ่สองจับ ไปซอยไปหยังแล้วก็คือมาโลด แบบนั้นบ่อยู่ ไปเฮือนคนตายเนี่ยก็ไปซอยก็มาโลด บ่กินของกินเฮือนคนตายเด็ดขาด งานศพนี่แม่หมอนบ่กินนับแต่น้ำ บ่กินเฮือนคนล้มคนตายนะ อยากกินหยังก็ถือไปซื้อไปแต่เฮือนกินของเฮาเองว่าซั่นซะ มันสิเป็นคนแบบนั้นเด้อเนาะ อันนี้เว้าพื้นนิสัยใจคอให้ฟัง นิสัยโลกโกกจ้า คืออยู่ในเฮือนตัวเอง ลูกเต้าเว้า ผู้ใดก็เว้าดังหมด ครอบครัวแม่หมอนนะ มีแต่คนเว้าดัง แต่บ่ผิดไผ ว่าซั่นซะเนาะ โอเค พี่น้อง คลิปนี้ก็ลาลงก่อนเด้อ